พี่จูนขาพี่จูนขาเดี๋ยวขอไปหาท่านผอแป๊บนึงจ๋าเดี๋ยวขอหาสักครู่ได้ ตรงไหนนะตอม
ขอให้พรุ่งนี้มันเลยไม่มีฝนโอเค งั้น ถ่ายรูปหน่อยแล้วโอ้โหคิดถึง จำพี่ดาวได้
พี่น้อย
ไม่ได้ ตรงนี้นะ
ไปทางนี้ค่ะพี่
พี่กันดูเลยครับ ทีมททพี่ปุ้ย เอาน่าจะหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ดีกว่าครับ
เพราะแสงเข้าตรงนี้ค่ะมันหันหน้าเข้าแสงดีกว่าค่ะ
แล้วตีถือกระเป๋า ไม่งั้นเลยนะขึ้นไปตีทั้งสองทีเนาะสองฉาก แล้วหนูจะได้ไปโยก
ให้โบขึ้นด้วย
ทีมททด้วยครับททครับ
ตรงกลางเลยนะครับผม
เพลงสุดท้ายจะเรื่องสุพรรณบุรีที่รัก
ขออนุญาตเดิน ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตเดินผ่าน ขอบคุณครับพี่มาเดย์ครับ
ถ่ายรูปไหม
ครับ
นะคะพี่กัน
เดี๋ยวขาพลิก
เดี๋ยวเขาได้
ได้ โอเค โอเคจับไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณนะคะกับวิดีค่ะ
โอเคอ่ะส่งให้พี่การนั้น
ครับ ครับเจอกัน ครับพี่จุ้ยสวัสดีครับ
ปอไปไหมอ่ะ ไป พี่ปอยังไม่มา
พี่ปออยู่ข้างหลัง
เรื่องไม่ตาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
กลับไปสับหมูด้วย ไปปั๊มก่อน
โอเค
ไม่เจอเลย ตีมา15เพลงอ่ะ
โอ้ ร้องต่อปะล่ะร้องต่อตรงนี้ปะล่ะ
ร้องต่อไหมฝนอยู่แล้วร้องต่อ
บ้าเลยแล้วตีกลับหมดแล้ว
ร้องไม่มีดนตรีไง
โอ้เอาเพลงวันเพลงมาร้อง
เท่ป่ะ
นึกถึงเนื้อนานมากฉันนะ
ดีเพลงเนี้ย เข้ากับเทศกาล
เข้าเทศกาล
เออเพราะนะ
แล้ว
เพราะมาก
แล้วถ้าจำมันเพลงก็สว่างสวัยเลย
ไม่เห็นเลย
แล้วให้เจอให้หาวันเพ็ญ
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายค่
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
ะ
โอ้ครับ
18เพลงนะ
ติดไว้ก่อน ขอบคุณมาก
เฮ้ยระวังรถ
ระวังรถระวังรถ
ระวัง
พี่การรักษาสุขภาพด้วยนะคะค่ะ
จ้า